อันลุงน้าหนึ่งนี่ก็จำได้ ผู้เข้ามาประจำนี่ฉันก็สิจำไว้ ว่าผู้นั้นผู้นี้เนาะ ข้อยสิให้เจ้าสอนข้อยแล้วบัดนี้ก็ยามเราตอบคอมเมนต์กันน่ะข้อยก็เฮ็ดบ่เป็น เจ้าก็อยู่หม้องใดน่ะข้อยกดหามื้อนั้นข้อยกดหา โดนโดนข้อยก็เห็นเจ้า เจ้าเห็นลงคลิปลงหยังเห็นใหญ่อยู่ มีแต่น้าหนึ่งล่ะพาว่าซั่นดอกอันยองอันยองบัดนี้สิได้ว่ากับลูกชายก่อนบัดนี้ ยามเขาโทรมายามโทรไปหาเขาสิว่าอันยองว่าจั่งซี้เขาก็สิหัวตึกเป็นตาแซ่บ อันนี้ยายเทียงก็กินแล้วล่ะ มื้อนี้ได้แจ่วเห็ดเฟียง <laughs> มักวันนี้เรามาใส่เสื้อสีแดงเด้บัดน่ะสวยเด้บัดน่ะเราอะ ใส่เสื้อสีแดงถูกหรือแพงเอาแดงไว้ก่อนแล้วแม่นบอกคุณสถิต ค่ะ แชร์ให้นำในเด้อป้าเอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆจ้ะ สวัสดีค่ะเพิ่นสิมา เพิ่นสิมายกศาลา เพิ่นสิทำอิหยังศิลาฤกษ์อิหยัง เฮ็ด ยกเสาเอกเสาโทเสา มีหม้องสิบอกว่า ทักทายทักทายกันจ้า พี่น้องข้อยอยู่ทางไหนแน่น้อข้อยก็เรียก ที่ว่าเราเกี่ยวกันนะเราสวัสดีกันนะ สมมุติว่าเจ้าไปสวัสดีอั่นน้าหนึ่งนะบ่าว นุ่มนิ่มกะเสื้อสี อิหยังสีชมพูบ่ นุ่มนิ่มคนสวย สวัสดีเฮ็ดบ่เป็นซะเดะบัดนี้อั่น น้าหนึ่งน่ะบอกให้ไปอั่นอุดมพรพาเฮ็ดซั้น จ้าสิไปให้เลาเฮ็ดพาเฮ็ดเนาะ เอาน้าหนึ่ง สันสิคันให้เจ้าน่ะเจ้ากดเข้าไปหม้องรูปคนนี่บ่คือกดเข้าหม้องใด มันหลายแล้วนะพร้อมกันว่าซื้อจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดแทงอันบ่ได้เด้อจ้า แต่ว่าเบิ่งโปรไฟล์เอาพี่น้อง อันนี้น่ะอยู่ในเนี่ย จักสันสิกดไปใส่ มื้อนั้นคือเป็นเห็นอยู่แต่ว่ามันถึงบ่เกี่ยวกันมันถึงบ่ มันถึงบ่อันกั้นสวัสดีค่ะ แชร์ให้นำในเด้อป้าเอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆจ้ะ สวัสดีค่ะเพิ่น ทักทายกันจ้า ทักทายทักทายกันค่ะทุกคน สบู่ ว่ามีคนกั้นให้เรา พอจากคอมเมนต์นะจ้าคุณกรวิทย์ทองวิไลนะก็เห็นโปรไฟล์เจ้าเว็บๆอยู่ สวัสดีแล้วจ้า น้องกระจอกก็ยง โอ้ย มาพ้อกับเบิ่งยายเทียงก่อนเด้อจ้า ภาพชัดเสียงชัดจังไรก็บอกกันเด้ออ๋ออุดมพรนาคคำเนี่ยครูสอนมาแล้วนะหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะครูสอนนะ <laughs> กำลังมาเนี่ยอุดมพรนะ <laughs> อะอีหยังนะพี่น้องก็เว้าไป พอได้ นาทีพอได้ตืมกันนะ บ่แม่นสะสมอันนั่นเด้พี่น้อง ขอบคุณมากมากค่ะส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย หลับฝันดีจ้า นักเรียนเรียนโดนซื่อๆสั้นก็ผ่านนำหมู่ซั่นวะ สอนจั่งใดก็บ่จื่อบ่จำแส่ฮีดเอาเพียงเลยจ้า ยังบ่ทันได้มืดแล้วพี่น้องหนึ่งทุ่มแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ก็ยินดีต้อนรับด้วยจ้า พี่น้องต่างประเทศข่อยก็นั่งต้อนรับอยู่เฮ็ดบ่เป็นซะเด้บัดนี้อัน นั่นหนึ่งน่ะบอกให้ไปอั่นอุดมพรพาเฮ็ดซั่น จ้าสิไปให้เลาเฮ็ดพาเฮ็ด แบบไหนเนาะจ้าอันนั่น <laughs> ดมก็สิบ่ทันได้เห็นที่ใดบุ สิบ่ทันได้เห็นดอกเจ้า อันมันสิมีสอนเกี่ยวกันเฮาสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ้าที่เข้ามารับชมด้วยจ้า กินข้าวแล้วก็ฟ้า เสียงเพิ่นมาขายอั่น สิงคโปร์ยังบ่แลงละมะดังคักโพดบ่ยังดังไล่คือเก่าน่ะจ้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เข้ามาเด้อพี่น้อง ผ่านไปผ่านมา เวะเวะเนาะมันบ่เกี่ยวเอากันนะ มื้อนั้นสังก็ตอบเศร้าๆก็คือได้อยู่แต่ว่ามันบ่เห็นหม้องเกี่ยวนะ ดีนะหนึ่งนะ บ่าวชัยภูมิหนึ่งบ่สิงห์นะเจ้าก็มันก็สิไปเกี่ยวเอากันนะนะ มันสิเป็นโซนเกี่ยวเอากัน สวัสดีค่ะ อืม สิมีอั่นโรงทานสิมีหยังหลายอย่างอยู่ดอกร้อยจั่งไหนบ่ ทักทายทักทายพี่น้อง สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วก็มาทักทายกันคือเก่าละจ้าเพราะ ถามดู <laughs> สวัสดีค่ะคุณอุดมพรนาคคำกำลังเข้ามากำลังรับชมสวัสดีค่ะแวะไม่กินมานั่งเซามีแฮงกินน้ำก่อน นั่งเซามีไอคน เชิญค่ะ เชิญด้านไหนเด้อค่ะ เชิญด้านไหนมานั่งค่ะกินข้าวแล้วหรือยัง กินแล้วจ้ากินแล้วก็มาขึ้นไล่เนี่ยป้า กินแล้วก็มานั่งไล่นั่งเว้าอยู่นี่ล่ะ เมื่อนี้ได้เจียวเห็ดเฟียงต้องคอมเมนต์ให้กันเด้อพี่น้องเข้ามาแล้ว บ่แม่นเข้ามารับชมซื่อๆเด้อ มันบ่ได้อันคะแนนบ่ได้อันนั้นนะพี่น้องสะสมนาทีนะจ๊ะ ขอบคุณมากมากค่ะส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย ฝันดีจ้ากินข้าวอิ่มแล้วเมียนนั่นเมียนนี่แล้ว ก็แม่นมานั่งเว้ากับพี่กับน้อง จักยากหายยากแบบใดมาให้กำลังใจครับขอบคุณมากมากมันบ่เกี่ยวเอากันนะ เมื่อนั้นสังกะตอบเศร้าๆก็คือได้อยู่แต่ว่ามันบ่เห็นหม้องเกี่ยวนะ โทรศัพท์เฮาน่ะไอ้แจ้ง แฮ่งเล่นเบิดมื้อเบิดค่ำจ้าโอ้ยหาเพนี่คือบ่ได้เล่นนำหมู่ดอกเด้อซั่นดอก อีโออีปอยแม่เอ้อสามทุ่มสี่ทุ่มก็ได้เล่นก็มี <laughs> ไปนั่งถามหมอลำ หลายเที่ยอยู่พี่น้อง เห็นแทบเห็น โดนๆข้อยก็เห็นเจ้า เจ้าเห็นลงคลิปลงหยังเห็นใหญ่อยู่ นางบอกอยู่ผู้เดียวเนาะอยู่บ้านเจ้าของก็ซ้ำพี่น้องอยู่ผู้เดียวเนาะ ต่อไอ้จังเปิดไฟไว้เต็มพี่น้อง เด้อคุณนุ่มนิ่ม สวัสดีค่ะวางซี่ก็ได้ ขอคอมเมนต์นะจ้า อันใจยอดโอ้ยเมียซั่น <laughs> เฮ็ดจั่งใดแล้วก็แล้วคนจั่งใดมาบอกหยาบบอกเหมือนเราสิว่าได้บ่ <laughs> เราทันได้ไปบ่บุ <laughs> มื้อ ยามมื้อแลงก็สิมาประมาณนี้แหละยายเฟียง ข้อยบ่ใครเห็นเจ้าจักเที่ยข้อยเห็น เบิ่งเนาะว่าทันได้มืดเด้อพี่น้องเบิ่งฟ้าดู หนึ่งทุ่มบ่ทันได้ค่ำเด้อพี่น้องเบิ่งเห็นบ่แสงมันนะ ยังบ่ทันได้มืดมาแล้วนะ <laughs> ครูสอนข้อยมาอีกแล้ว มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อสุชาติมาอีกแล้ว สวัสดีไอ้เชียงอย่าให้มันตืมกันอย่าให้มันเพิ่มขึ้นนะ ให้นาทีเพิ่มขึ้นพี่น้อง ให้นาทีเพิ่ม บ่สวยบ่งามส่ำนี้ล่ะพ่อแม่ให้มาส่ำนี้นะจ้า เบิ่งให้กัน เข้าไปหม้องใดซั้นเดะ มันจั่งค่อยสิเพิ่นค่อยสิมาหาเราเวลาเราไลฟ์สดไลฟ์หยังนะเพิ่นสิมันสิเปิดการมองเห็นนะ คือเจ้าไปสบาย มีแต่พี่แต่น้องคุณแม่ปานีคลังสมบัติ บอกให้เขากดติดตามให้อยู่ ไปหัดเฮ็ดมันเป็นเนี่ยมันบ่มีผู้คั่นให้ ต้องจำไว้อันนี้แล้วก็เกี่ยวกันนะ เราตอบกันนะ มันจั่งค่อยสิ เปิดเบิดเสียงแล้วเดะมันเป็นหยังบุ เฮ็ดเป็นละติลุงตำบอกบ่บ่โอ้จ้าขอบคุณหลายๆคุณป้า จั่งซี้ล่ะจั่งแม่น <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะคุณเด้อจ้า เวลาไฟดับนี่บ้านยายเสียงบ่ดับแจ้งจังปัง ดีดีอย่างหนึ่งพี่น้อง พลังแสงอาทิตย์ดีอยู่เด้จ้า เวลาไฟดับนี่แจ้งจ้างปางปันบะไฟบ่ดับละ เอาเรื่อง นั่นหนึ่งเราก็อยู่ต่างประเทศพุ่นเด้นะอยู่เกาหลีพุ่นนะ หนุ่มเกาหลีบ่แม่นบ่าวชัยภูมิบ่าวเกาหลีเด้น่ะ บ่าวเกาหลีอันพี่น้องคุ้มทั้งพวก อันที่ฉันไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นว่าถ้าสติกเกอร์ใหญ่ๆน่ะคันเฮาลบบ่เป็นก็ให้เพิ่นลบออกให้ <laughs> แวะไม่กินมานั่งเซามีแฮงกินน้ำก่อน นั่งเซามีไอก่อน เชิญค่ะ เชิญด้านในเด้อค่ะเชิญด้านในมานั่งฟังอย่างเดียว มันจะบ่ได้เว้ายาก ลำไหมเนาะ สร้างบ่เป็นหมอลำเด้อ สวัสดีค่ะ โอ้ย บ้าหาว ได้หาวก็หาวน้ำ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดพลาดบ่แม่นเฮ็ดให้คนลังเข้ามาเนาะ ลังเข้ามา ให้กำลังใจเลยจ้าโปรไฟล์แวบๆบ่เห็นซ้ำมัน <laughs> จำโปรไฟล์ได้